สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนค่ะ รวมทั้งภาพรวมความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาค่ะ วันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ พบกันวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการของข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Live นะคะ ช่องทาง Facebook ของหุ้น Insight ค่ะ ที่เพจหุ้น Insight นะคะ รวมทั้งยังสามารถรับชมผ่านทางช่องทางช่อง YouTube Channel ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวลำดับแรกนะคะ เราไปเริ่มอัปเดตกับตลาดหุ้นไทยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวอย่างแกว่งตัวนะคะ หลังจากผ่านพ้นวันหยุดยาวนะคะ ในวันพ่อแห่งชาตินะคะ รวมถึงวันชาติด้วยนะคะ วันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยได้รับเซนติเมนต์เชิงลบนะคะ จาก ปัจจัยในเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ หรือว่าเฟดนะจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเชิงรุกต่อไปค่ะ ประกอบกับราคาน้ำมันดิบนะคะ ที่ปรับตัวลดลงนะคะ ก็กดดันราคาหุ้นในกลุ่มพลังงานให้ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันค่ะ หรือชื่อย่อก็คือกกร.นะคะ ได้ออกมาคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปี 2566 ค่ะ มีแนวโน้มขยายตัวที่ 3.0 ถึง 3.5% ซึ่งจะเป็นอัตราการเติบโตที่น้อยกว่าประเทศคู่เทียบในภูมิภาคอาเซียนอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ค่ะ ขณะที่การส่งออกประเมินว่าจะชะลอตัวตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่อ่อนแอลงนะคะ คาดว่าจะขยายตัวได้ในกรอบ 1.0 ถึง 2.0% อัตราเงินเฟ้อทั่วไปประเมินนะคะว่าจะอยู่ในกรอบ 2.7 ถึง 3.2% ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ กกร.ได้เล็งที่จะเสนอขอให้รัฐบาลค่ะ พิจารณาชะลอการปรับขึ้นอัตราค่าไฟฟ้าโดยอัตโนมัติหรือว่าค่า FT ของเดือนมกราคมถึงเมษายน 66 ออกไปก่อนด้วยนะคะ เพื่อบรรเทาผลกระทบของประชาชนและภาคธุรกิจค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ สัปดาห์นี้มีกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ทั่วไปหรือว่า CPI ค่ะ หรือจะเรียกให้สั้นๆก็คืออัตราเงินเฟ้อทั่วไปนั่นเองนะคะ เดือนพฤศจิกายน 65 อยู่ที่ 107.92 ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 5.5% นะคะ 5.55% ค่ะ จากเดือนเดียวกันของปีก่อนนะคะส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ย 11 เดือนแรกของปีนี้นะคะมกราถึงพฤศจิกายนเพิ่มขึ้น 6.10% ค่ะจากช่วงเดียวกันปีก่อน โดยอัตราเงินเฟ้อในเดือนพฤศจิกายนชะลอตัวต่อเนื่องนะคะเป็นเดือนที่ 3 ตามการชะลอตัวของราคาสินค้าในกลุ่มอาหาร โดยเฉพาะผักสดผลไม้สด เนื้อสัตว์และเครื่องประกอบอาหารส่วนแนวโน้มเงินเฟ้อเดือนธันวาคม 65 คาดว่าจะยังขยายตัวได้ในระดับใกล้เคียงกับเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากราคาพลังงานสินค้ากลุ่มอาหารและค่าโดยสารสาธารณะนะคะ ยังสูงกว่าเดือนเดียวกันของปีก่อน รวมทั้งอุปสงค์ในประเทศที่ปรับตัวดีขึ้นค่ะที่น่าสนใจนะคะในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของธนาคารหลายแห่งนะคะประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะล่าสุดก็คือ KBank นะคะ ปรับขึ้นดอกเบี้ยกู้นะคะรายที่2ค่ะต่อจาก SCB นะคะโดย KBank ค่ะได้ปรับดอกเบี้ยเงินฝากสูงสุดนะคะ 0.40% ค่ะและปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายย่อยนะคะ 0.13% ค่ะขณะที่ TMB ธนชาตินะคะหรือ TTB ค่ะประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะคะรับนโยบายดอกเบี้ยขาขึ้นพร้อมปรับดอกเบี้ยเงินฝากส่งเสริมการออมไปด้วยนะคะ แล้วก็ระบุค่ะว่าจะดูแลลูกค้าให้ยังคงสภาพคล่องปัจจัยต่างประเทศที่น่าสนใจนะคะเราไปที่จีนกันค่ะล่าสุดจีนมีการประกาศ10มาตรการโควิดใหม่นะคะอย่างเช่นที่สำคัญก็คือห้ามล็อกดาวน์ค่ะตรวจโควิดแบบเหมารวมงดจำกัดการเดินทางผู้มีอาการน้อยกักตัวที่บ้านได้นะคะเร่งฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุถือเป็นการส่งสัญญาณการเปิดประเทศในต้นปีหน้านะคะก็ถือเป็นข่าวดีนะคะที่เรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ที่จีนนะคะเป็นเศรษฐกิจใหญ่นะคะก็จะกลับมาเปิดในต้นปีหน้าค่ะไปกันที่เรื่องราวของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะปตท.สผ.ค่ะตั้งงบลงทุน5ปีนะคะก็คือปี66ถึงปี70ค่ะ1ล้านล้านบาทเน้นเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ นายมนตรีลาวัลชัยกุล CEO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะคะหรือว่าปตท.สผ.เปิดเผยว่าจากความท้าทายการเปลี่ยนแปลงของทางพลังงานค่ะ และความมุ่งมั่นที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะปตท.สผ.จึงได้ปรับแผนกลยุทธ์เพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะพร้อมประกาศแผนการลงทุน5ปีนะคะปี66ถึง70นะคะด้วยเงินลงทุน1ล้านล้านบาทค่ะ เน้นการลงทุนสอดคล้องกับกลยุทธ์การดำเนินงาน มุ่งสร้างความแข็งแกร่งธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมค่ะควบคู่กับการพัฒนาโครงการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พร้อมเดินหน้าธุรกิจใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านพลังงานของโลกสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ โดยจากการงานดังกล่าวนะคะปตท.สผ.ได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปี 66 นะคะไว้ที่ 5,481 ล้านดอลลาร์ค่ะ เทียบเท่า 91,818 ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นรายจ่ายลงทุนนะคะหรือ CAPEX ค่ะ 3,152 ล้านดอลลาร์นะคะเทียบเท่า 110,296 ล้านบาท และรายจ่ายดำเนินงานนะคะ Operating อีกจำนวน 2,329 ล้านดอลลาร์ค่ะเทียบเท่า 81,522 ล้านบาทเพื่อรองรับการดำเนินงานนะคะ สำหรับแผนการลงทุน 5 ปีค่ะ ก็คือปี 66 ถึงปี 70 นะคะเงินลงทุนการจัดสรรงบประมาณรวมนะคะจะอยู่ที่ 29,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เทียบเท่า 1 ล้านล้านบาทนั่นเองนะคะประมาณ 1 ล้านล้านกว่าด้วยนะคะล้านล้านบาทค่ะ นอกเหนือจากการจัดสรรงบประมาณข้างต้นแล้วนะคะปตท.ก็ยังจะสำรองงบประมาณในการขยายการลงทุนไปสู่ธุรกิจใหม่สำหรับปี 66 ถึง 70 ด้วยนะคะจำนวน 4,800 ล้านดอลลาร์เทียบเท่า 166,052 ล้านบาทค่ะ ในการศึกษาและพัฒนาธุรกิจไฟฟ้าธุรกิจพลังงานหมุนเวียนธุรกิจ CCS ธุรกิจดักจับคาร์บอนและการใช้ประโยชน์หรือ CCU นะคะการศึกษาธุรกิจไฮโดรเจนสะอาดการต่อยอดเทคโนโลยีที่มีบริษัทมีอยู่นะคะไปสู่ธุรกิจเชิงพาณิชย์ และธุรกิจอื่นๆเพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ NER หรือว่า NER นะคะตั้งเป้าปี 66 เติบโตต่อเนื่องค่ะทุ่มงบวิจัยรุกตลาดอินเดียเพิ่ม นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะคะ CEO หรือว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือว่า NER ค่ะเปิดเผยนะคะว่าภาพรวมธุรกิจของปีนี้นะคะบริษัทก็ประเมินว่า จะทำยอดขายนะคะได้ตามเป้าหมายค่ะ 4.6 แสนตันนะคะ จากราคายางที่ปรับเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยอดส่งออกสินค้ามีความคล่องตัวมากขึ้นจากสถานการณ์ตู้คอนเทนเนอร์ที่ดีขึ้นค่ะประกอบกับมีปริมาณออเดอร์จากลูกค้ารายใหม่เพิ่มมากขึ้น อาทิอินเดีย ฮ่องกงสิงคโปร์และจีนเป็นต้นค่ะ ด้านแผ่นปูรองปศุสัตว์ปัจจุบันได้ติดตั้งเครื่องจักรและเริ่มการผลิตแล้วค่ะซึ่งที่ผ่านมาบริษัทได้ทำการตลาดและได้ส่งสินค้าทดลองให้กับลูกค้าในต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว และจะส่งสินค้าออกไปต่างประเทศในไตรมาสที่ 1/66 ตามการผลิตและขายที่เพิ่มขึ้นคาดว่าจะเพิ่มความสามารถในการทำกำไรให้แก่บริษัทเนื่องจากเป็นสินค้าที่มีมาร์จิ้นสูง มองว่าความต้องการแผ่นปูรองนอนปศุสัตว์ยังมีแนวโน้มเติบโตได้ต่อเนื่องค่ะสำหรับปีหน้าปี 2566 นะคะบริษัทคาดว่าจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ 500,000 ตันค่ะโดยจะมาจากการเพิ่มกำลังการผลิตและสถานการณ์ตู้คอนเทนเนอร์ที่เริ่มกลับมาดีขึ้น นอกจากนี้ก็จะโฟกัสไปที่การขยายกลุ่มลูกค้าประเทศอินเดียมากขึ้นค่ะโดยปัจจุบันบริษัทมีการเซ็นสัญญากลุ่มลูกค้าใหม่ในอินเดียเพิ่มขึ้นอีก 5 รายนะคะ ตั้งเป้าปี 2566 จะมียอดขายจากอินเดีย 50,000 ตันหรือคิดเป็น 10% ของกำลังการผลิตทั้งหมดค่ะทั้งนี้นะคะปัจจุบันค่ะบริษัทก็มีการจำหน่ายสินค้าให้ลูกค้าในหลากหลายประเทศด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยไทยอินเดียญี่ปุ่นและจีนค่ะ ขณะที่มีการเจรจาลูกค้ารายใหม่นะคะจากประเทศอินเดียและญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นด้วย รวมทั้งยังมองหาตลาดใหม่ๆในทวีปยุโรปเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ต่อกันที่ AGE บ้างนะคะกางแผนปี 66 นะคะ โกยรายได้ทะลุ 23,400 ล้านบาทค่ะ นายพนมควรสถาพร ประธานกรรมการบริหารบริษัทเอเชียกรีนเอเนจีจำกัดมหาชนหรือ AGE ค่ะ เปิดเผยถึงกลยุทธ์การขับเคลื่อนธุรกิจในปี 66 นะคะว่า บริษัทยังคงเดินหน้าขยายการดำเนินงานในธุรกิจหลักในกลุ่มธุรกิจถ่านหินอย่างต่อเนื่อง เพราะดีมานด์การใช้ถ่านหินในภาคอุตสาหกรรมยังเพิ่มขึ้นค่ะ จากการฟื้นตัวในภาคอุตสาหกรรม เนื่องจากมองว่าต้นทุนการใช้ถ่านหินในภาคการของอุตสาหกรรมนะคะก็ยังถูกกว่าพลังงานเชื้อเพลิงอื่นๆค่ะ ส่งผลให้บริษัทเดินเกมรุกในการขยายตลาดถ่านหินทั้งในถ่านหินทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ควบคู่กับการขยายการให้บริการด้านการขนส่งในกลุ่มธุรกิจโลจิสติกส์ที่ยังคงมีความต้องการด้านการลงทุนสินค้าโดยเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้บริษัทมองว่าปี 66 นะคะ demand ในอุตสาหกรรมขนส่งด้านโลจิสติกส์ยังคงเติบโตดีค่ะ ซึ่งการเติบโตดังกล่าวจะส่งผลเชิงบวกต่อการให้บริการของ AGE เช่นเดียวกับธุรกิจ trading นะคะ การจำหน่ายสินค้ามันสำปะหลังเริ่มรับรู้รายได้ในช่วงปีนี้จำนวน 80 ล้านบาทค่ะ สำหรับปี 2566 นะคะ บริษัทตั้งเป้าปริมาณการขายถ่านหินนะคะ ไว้ที่ระดับ 5.2 ล้านตันค่ะ เพิ่มขึ้นจากปี 2565 นะคะ ที่ได้ปริมาณการ ขายถ่านหินไปที่ 4.5 ล้านตันค่ะ ส่วนธุรกิจการให้บริการนะคะ ก็คือขนส่งโลจิสติกค่ะ ทั้งบกทางน้ำทางบกคลังสินค้าเนี่ยนะคะ บริษัทมีแผนจัดซื้อรถบรรทุกเพิ่มขึ้นอีก 22 คัน ซึ่งจะทยอยรับมอบในครึ่งปีแรกของปี 66 ปัจจัยดังกล่าวนะคะทำให้บริษัทตั้งเป้ารายได้เติบโตสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ในปี 66 ตั้งเป้า 23,400 ล้านบาทค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นรายได้จากกลุ่มธุรกิจถ่านหิน 22,200 ล้านบาทนะคะ โลจิสติก 800 ล้านบาทค่ะ เทรดดิ้ง สินค้าเกษตรนะคะ 400 ล้านบาทค่ะ และเพื่อให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจปีหน้านะคะ บริษัทได้เตรียมงบลงทุน 140 ล้านบาทนะคะ เพื่อใช้รองรับการขยายการลงทุนเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกเพิ่มอีก 22 คันนะคะ มูลค่า 78 ล้าน ลงทุนโกดังสินค้ามูลค่า 50 ล้านนะคะ รวมถึงลงทุนในระบบบริหารจัดการเพิ่ม IT ค่ะ มูลค่า 10 ล้านบาท เพื่อรองรับการให้บริการด้านโลจิสติกส์ในระยะยาวค่ะ ส่วนธุรกิจ leasing นะคะ ความคืบหน้านายพนมได้กล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าล่าสุดก็ได้ส่งมอบรถบรรทุกในโครงการเถ้าแก่น้อยนำร่องเฟส 1 จำนวน 7 ราย เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งนี้เป็นการสานฝันให้กับพนักงานขับรถที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ ตอกย้ำกลยุทธ์การขยายธุรกิจด้านโลจิสติกส์ที่มุ่งหวังเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจให้ครบทุกมิติค่ะ ไปต่อกันที่ BM กันบ้างค่ะ BM พร้อมเปิดโรงงานใหม่เขตฟรีโซนในปี 66 ค่ะ ดันธุรกิจโตก้าวกระโดด นายธีรวัฒน์อมรธาตรีนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกชีทเมทัลจำกัดมหาชนหรือว่า BM เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดตั้งโรงงานใหม่บนที่ดิน 25 ไร่ในตำบลบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งได้ขออนุญาตเป็นเขตปลอดอากรหรือว่าฟรีโซนในเฟสแรกค่ะ เพื่อผลิตสินค้าส่งออกทั้งหมดนะคะ บอกว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่ 1 ของปี 66 นี้นะคะ และพร้อมจะรับงานส่งออกใหม่ๆ ซึ่งจะมีการเจรจาตกลงกับลูกค้าต่างประเทศหลายรายค่ะ ทั้งนี้คาดว่าเมื่อเดินเครื่องผลิตสินค้าเพื่อส่งออกเต็มกำลังการผลิตแล้ว จะผลักดันให้ภาพรวมผลการดำเนินงานของบริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยปัจจุบันงานส่งออกมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 350-400 ล้านบาทต่อปีค่ะ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มได้อีกมาก ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต นอกจากนี้นะคะ บริษัทก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบธุรกิจรายอื่นๆ เข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรในธุรกิจและใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งจะได้รับการยกเว้นภาษีอากรต่างๆ เช่นยกเว้นภาษีอากรขาเข้า อากรขาออกเป็นต้นค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของ SPRC บ้างนะคะ ก็มีความคืบหน้าทางธุรกิจที่น่าสนใจค่ะ ล่าสุดนะคะ ควักเงินกว่า 5,000 ล้านบาท ซื้อธุรกิจปั๊มคาลเทคจากเชฟรอนค่ะ บริษัท Star Petroleum Refining นะคะ หรือว่า SPRC ค่ะ ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์นะคะ ถึงที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทได้มีการอนุมัติให้เข้าไปลงทุน 155.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือเทียบเท่า 5,562.5 ล้านบาทค่ะ ในธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมค่ะ แบ่งเป็นมูลค่าธุรกิจ 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบเท่า 3,212.4 ล้านบาท และมูลค่าเงินทุนหมุนเวียนสุทธิณวันที่ 31 ธันวาคม 64 เท่ากับ 2,350.1 ล้านบาท หรือเท่ากับ 65.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ การลงทุนครั้งนี้นะคะจะประกอบไปด้วยธุรกรรมดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะคือเข้าซื้อหุ้น 100% ในบริษัทเชฟรอนลูบิแครนต์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจจำหน่ายจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะจากเชฟรอนเอเชียแปซิฟิกโฮลดิ้งลิมิเต็ดนะคะ แล้วก็ 2 นะคะคือ CT Nominee Holding ค่ะ 3 คือ CT Nominee Holding 2 นะคะ ค่าตอบแทน 16.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบเท่า 599.6 ล้านบาทค่ะ และ 2 นะคะ จะเข้าซื้อหุ้นสามัญ 2,870,000 7,500 หุ้นค่ะ และหุ้นบุริมสิทธิ์อีกจำนวน 5,528,430 หุ้นในบริษัทท่อส่งปิโตรเลียมไทยจำกัด คิดเป็นสัดส่วน 9.91 ของจำนวนหุ้นสามัญทั้งหมดนะคะ จาก CAPHL ค่ะ โดยท่อส่งปิโตรเลียมไทยนะคะ ประกอบธุรกิจให้บริการขนส่งและจำหน่ายน้ำมัน ระบบท่อส่งค่ะ ค่าตอบแทนที่ต้องชำระ 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเท่ากับ 1,606.2 ล้านบาทค่ะ 3 นะคะก็คือเข้าซื้อหุ้นและให้กู้ยืมเงินแก่บริษัทที่จัดตั้งขึ้นใหม่นะคะ โดยหนึ่งในบริษัทที่ตั้งใหม่ดังกล่าวจะเข้าซื้อที่ดิน 19 แปลงค่ะ ซึ่งเป็นที่ดินที่ใช้ในการประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมจากบริษัท Star Holding จำกัด รวมเงินกู้ที่จะให้แก่หนึ่งในบริษัทใหม่รวมจำนวนไม่เกิน 28.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเทียบเท่า 1,006.6 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้ค่ะ คณะกรรมการหรือว่าบอร์ดของ SPRC นะคะ จะเรียกประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/66 ค่ะ ในวันที่ 31 มกราคม ปี 2566 นะคะ เวลา 9:30 น.ค่ะ แล้วก็กำหนดให้ 20 ธันวาคม 65 นี้นะคะ เป็นวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1 ค่ะ เอาละค่ะ แล้วเราไปปิดท้ายนะคะกับหุ้น IPO กันบ้างค่ะ กับ DT Sense นะคะ ขาย IPO หมดเกลี้ยง 305 ล้านหุ้น พร้อมเข้าเทรดในเซ็ต 15 ธันวาคมนี้แล้วค่ะ นายกิติพันธ์ ภูสนวรรณ กรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัดนะคะ ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญของบริษัท DTC Enterprise หรือ DT Sense นะคะ จำกัดมหาชนค่ะ เปิดเผยว่าผลการจองซื้อหุ้น IPO ของ DT Sense นะคะจำนวน 305 ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้พา 0.50 บาทต่อหุ้นค่ะ ราคาขายหุ้นละ 2.86 บาทนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึง 2 และ 6 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมา ได้รับความสนใจจากนักลงทุนจองซื้อเต็มจำนวน เนื่องจากนักลงทุนเชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐานของ DT Sense ค่ะ ในฐานะผู้นำในระบบติดตามยานพาหนะหรือ GPS Tracking อันดับหนึ่งในประเทศไทย ข้อมูลนี้อ้างอิงจากข้อมูลกรมขนส่งทางบกในเดือนมกราคมปี 65 ค่ะ รวมถึงการที่หุ้น DT Sense กำหนดราคาหุ้นอยู่ในระดับเหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะคะ มีการออกแบบและพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ รวมทั้งการพัฒนา IoT Solution และ AI ได้ตามความต้องการของลูกค้ามาโดยตลอด ส่งผลให้มีผลการดำเนินงานที่ดีต่อเนื่อง ทั้งนี้ DT Sense นะคะ เตรียมเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเข้าเซ็ตวันที่ 15 ธันวาคมนี้ ในหมวดเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ หรือว่าหมวด ICT นั่นเองค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันนะคะกับ KTMS ค่ะ เคาะราคา IPO ที่ 3.10 บาทต่อหุ้น เตรียมเทรดใน MAI 23 ธันวาคม 65 ค่ะ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมานี้นะคะ บริษัท KT Medical Service จำกัดมหาชนหรือ KTMS ค่ะ ได้มีการลงนามในสัญญาแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัด เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายนะคะ หรือว่า REIT Underwriter พร้อมแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน เป็นผู้ร่วมจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน Co-Underwriter ให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือหุ้น IPO ค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายกิติพันธ์ภูสนวรรณค่ะ กรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัดเปิดเผยในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ KT Medical Service นะคะว่าบริษัทได้มีการกำหนดราคา IPO นะคะของหุ้น KTMS ค่ะ ที่ระดับราคา 3.10 บาท 3 บาท 10 สตางค์นะคะ คิดเป็น PE ratio 37.29 เท่าค่ะ คำนวณจากกำไรสุทธิต่อหุ้นจากผลการดำเนินงานในช่วง 4 ไตรมาสล่าสุด โดยระดับราคาดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นราคาเหมาะสมเมื่ออิงกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัท แล้วก็ KTMS นะคะ จะเป็นธุรกิจการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ รวมถึงระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และการขายและการบริการที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์อย่างครบวงจรนะคะ เป็นรายแรกเลยค่ะ ที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ทางด้านของที่ปรึกษาการเงินนะคะนายเอกจักรบัวหาภักดีค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Capital One Partner จำกัดในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาการเงินหรือ FA ของ KTMS กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่า ราคา IPO ที่ระดับ 3.10 บาทต่อหุ้นค่ะ เป็นราคาที่เหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐานของ KTMS นะคะ ซึ่งกรอบระยะเวลาการเสนอขายนะคะ ก็จะเป็นมีการเปิดให้ผู้ถือหุ้นของบริษัท Filter Vision จำกัดมหาชน หรือ FVC ค่ะ ได้รับการจัดสรรหุ้นตามสิทธิ์นะคะ หรือ Preemptive Right นะคะจองซื้อหุ้นในระหว่างวันที่ 7-9 ธันวาคมนะคะ ขณะที่นักลงทุนทั่วไปค่ะ เปิดจองซื้อ 13-15 ธันวาคมนี้นะคะ และก็ KTMS ค่ะ มีกำหนดวันที่จะเข้าไปซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะ ในหมวดธุรกิจบริการค่ะ ภายในวันที่ 23 ธันวาคม 65 นี้ค่ะ ก็ต้องรอติดตามค่ะสำหรับ KTMS นะคะ แล้วก็ DT Sense ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหุ้น IPO น้องใหม่ที่เข้ามาเทรดในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี 2565 กันนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของข่าวสารบริษัทจดทะเบียนค่ะ รวมทั้งอัปเดตหุ้น IPO นะคะ ส่งท้ายกันด้วยค่ะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้น ภาวะเศรษฐกิจตัวเลขที่น่าสนใจต่างๆนะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดค่ะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ Instagram Twitter Line Square Telegram ช่องทาง TikTok นะคะ และยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีรายการนะคะของเราอัปโหลดขึ้นมานั่นเองนะคะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลา 18 นาฬิกาค่ะ ดิฉันอนุภาศรีรวงนะคะ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ